นี่โตอ้วนกินอกไก่ไปสามจานเช้ากลางวันเย็น แต่ว่าตัวเตี้ยๆ
ไม่มีอารมณ์เดินตาม
กินข้าวไปสองจานแต่มื้อเช้าข้าวข้าวเที่ยงบ่กินข้าวแลงก็บ่ทันได้กิน
กระหม่อมทูลลา ให้กลับไปหาเราที่บ้านของฝ่าบาท
ตัวอ้วน กำลังสิไปบอกให้มันกินข้าว
กระหม่อมไม่ได้มีอะไรคู่ควรกับฝ่าบาทเลยแม้แต่น้อย
บอกมันกินข้าวไหมลูก ป้าไปเหี่ยวป้า ป้าไปเหี่ยว
ต่อ
ตีไปเหี่ยวป้าตี เออเออเออมากับอาการเก่ามา
แม้แต่สนทนากัน
ป้าปลุกอีตีไปเหี่ยวลูกป้า
วงแหวนกันแม้แต่ทางสายตา
ให้มันกินอกไก่ไปให้เกินซ้ำมันฟื้นคันเฮาใส่ข้าวลงไปให้โตพี่มันย่านมันบ่กินคันมันบ่กินเฮาก็นอนบ่หลับเป็นทุกข์
เข้ามาได้
คือแบบทุกข์คือตายทั้งเป็นเลยคันหมาบ่กินข้าว บอกแล้วว่าอย่า คันเลี้ยงมันก็ต้องเป็นจั่งซี้ เตี้ยไปกินข้าวแลงไปลูกไป สิบ่กินพร้อมกันเด้ คันตัวตัวตัวอ้วนกินตัวเตี้ยก็สิบ่กินคันตัวเตี้ยกินตัวอ้วนก็สิบ่กินสิสิบ่เคยเฮ็ดให้สำบายใจทั้งสองคนในเวลาเดียวกันเลย มันเป็นอิหยังคันซุกินพร้อมกันซุย้านกูมีความสุขบ่หรือจั่งใดซุมหมา ปลุกมันไปกินลูก ไปเอื้อยปลุกไปกินข้าว เออเออมันกิน เออเริ่มมีมีปากมีเสียงแล้วนี่กินข้าวครบเวลา เขาปลุกไปกินข้าวลูก อย่าไปเห่าใส่หูมันมันสิหูหนวก ยามเจ้าของบ่สำบายเขาก็ยังมาเฝ้ามาหยัง มื้อนี้มันบ่อยากแต่ว่ามันกินข้าวข้าวเช้าแล้วล่ะสองจานแล้วมื้อนี้ มันกินตั้งแต่เจ็ดโมงพร้อมอีอ้วน ตอนเช้าอั่นอีอ้วนนั่นต้องป้อนอกไก่ บาดนี้อั่นการให้อีเตี้ยกินสองจานคลุกข้าวแต่ว่าอีอ้วนเอาไก่ล้วนเพราะว่าย้านมันบ่กิน คันมันบ่กินนี่แฮ่งทุกข์หนักยิ่งกว่าตัวนั้นบ่กินอีก เออมันสิลุกดอกลูกมันสิลุกดอก คันมันลุกได้มันก็สิเป็นจั่งซี้ อย่าไปกวนเขามานั่งเบิ่งโทรทัศน์กับแม่ หูหนวกคักเนาะตัวเตี้ย กินข้าวมันปลุกกินข้าว มันอย่าว่ามึงบ่กินข้าวไปกินข้าวแล้วแท้ แค่มันบ่ยากกับไผ เป็นจั่งซี้แหล้ว ป้าไปเหี่ยวไปเหี่ยวไปเหี่ยวไปจับไก่ไก่อยู่หน้าบ้านป้า ว้าวเฮ้ยไก่ปะไปไก่ไปจับไก่ปะไปจับไก่ปะ มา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  มาเตี่ยมาเตี่ยมาจับไก่
พี่ชายใหญ่กับ
ยัง
รู้เรื่องของท่านหญิงได้ใช่ไหมครับ
ไปจับไก่ลูกปะ ไก่อยู่ข้างหน้าบ้านปะไปจับไก่กัน ปะ
เราสองคนรู้เรื่องของนายอยู่แล้ว
ไก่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 
ส่งเรื่องหันทันเลยค่ะ เมื่อกี้ ฉันบอกว่ามันต้อง ต้องอะไรนะ
ว่า ก็บอกจะพูด